นี่ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของเทียมนะ
มะนาวแท้
มะนาวแท้ เซฟก็แท้
เซฟเผ็ด เผ็ดทุกจาน
ไม่ต้องทิ้งมันเปลือง เสียดายประหยัด
บุ๋ย
ทุกอย่างใส่ลงใส่ลง
ตำกุ้งสดอีกแล้วทุกคน
เอาสองลูกก่อนของเสียของนัวหนึ่งของคู่กันหนึ่งสองนะคะ
ปาดผงนัวบ่
น้ำตาลจ้ะน้ำตาล
น้ำตาล
ผงนัวใส่ไปแล้วตะกี้ น้ำปลาอยู่ไหนสักหน่อย นี่ไงน้ำปลาจ้า น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียวค่ะเพราะให้มันได้กลิ่นตำนะคะ ให้น้ำมันออกตำทุกอย่างลงไปนะคะ
เฮ้ยเป็นตาเผ็ดร้านบ่เอาให้คุณป่าดอก
ไม่เผ็ด
ไม่เชื่อ
จริงเชื่อนะ
ไม่เหลือ ไม่เผ็ดหรือไม่เหลือ
เอาลอง ลองชิมดูไม่เผ็ด ชิมดูก็ได้
หวานอะ
ใส่นิดสักหน่อย
ใช่ เอาลงไปอีก หมดเลยหนึ่ง
เป็นเครม
เครมเหรอ
ใช่แล้วก็นวดมะนาวให้มันออกอีก มันจะได้ตัดกัน มะนาวมะนาวอะชิมดูทีนี้
อะไร
ใส่เส้นลง แล้วก็
หิวอะ
เอาไปเอาไปมาดิถ้าจะเอากับป้าไปเอามา
ไม่เอาค่ะ
เอาสิลูกมันเยอะ
ไม่อะของหลานมันคงน้ำไหลแล้วแหละ อืม
แค่นี้ก็
แบบนัวเอาใส่เลยไหม
ใส่นะขอดูกุ้ง
คลุกคลุกเหรอ
กุ้งหน่อยกุ้งหน่อย น้ำจะจืด
คุณตั้นว่างไหม
ครับ ไม่ว่าง
โอ้ย
ใส่กุ้งลง
ทำไมอ่ะ เธอจะใช้เราเหรอ
นี่ ใช่จะใช้ไงล่ะ
เธอใช้เราไม่ได้หรอก
มันอุ่นแล้วนะลูกตัวนั้นใส่ได้เลย
ใช่หนูมาหาถ้วย
มันอุ่นหรือมันร้อน
มันร้อนมันร้อนมันร้อน ไม่ป้าอุ่นมาแล้ว
มันนี่เครเครให้เข้ากันอือจะแสบน้ำลายไหล
ได้เลยเพราะว่าจะตำตำไม่ได้นะคะเด็กกุ้งจะเละกุ้งจะช้ำเราต้องทำอย่างนี้นะคะ
ครนเอาเหรอ
ระดับเฟส professional
ใช่ พอเราตำอันนี้เสร็จตำมะละกงละกอเสร็จแล้วก็เอากุ้งมาครนลงใส่กันนะคะ
บือ เสพหาดาว แล้วก็
เทลงูได้ค่ะ
ห ย มันจะอ้วนมากเลยนะคุณป้า
อะไรอ่ะอ้วน
สิ่งนี้น่ะ
สุดยอดนะคะ
อือหือ
นี่นะคะนี่ก็สุดยอดนะคะ
อืม ทีนี้ก็โหจัดไปค่ะเนี่ย
เออเออมันคือห่อนไม่ร้อนหรอก
อืม ไม่เหลืออ้วนอ้วนใจเย็นๆทำไมอ้วนทำแบบนี้อ้วน
ไม่คิดว่ามันจะโผล่พะเล
เดี๋ยวแม่ดุ
ไม่เป็นไร แม่ไม่รู้
ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ต้องเอาหรอกทิ้งค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย
เดี๋ยวนายจะพูดให้ก่อนนั้นมันแล้วเลย
ไปพร้อมกันเลย
แก้วไหนเป็นแก้วใคร
อันนี้แก้วเจ้าทั้งปูนแก้วขอทั้งผี
สับกันแล้วใช่ไหม
ซับจังไหนล่ะ
ตอนนั้นที่แก้วอยู่นี่แก้วป้า
เออขนาดตัวนี้
ใช่ป้ากินแล้วก็คือตัวนี้เอาทั้ง.
แมน